ค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะที่ได้แนะนำตัว DOBOT Mooz 2 Plus นะคะ 3D Print จาก DOBOT นะคะ ที่ฟังก์ชันการใช้งานของมันไม่ได้มีเพียงเป็น 3D Print อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันยังสามารถทำเลเซอร์แล้วก็ทำ CNC ได้ แล้ววันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปชมในส่วนของฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันที่เหลือที่ยังไม่ได้กล่าวถึงค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า 3D Print Mooz 2 Plus ของ DOBOT นะคะ จะเห็นได้ว่าสินค้าตัวนี้มันไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามันตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 3D Print เป็นเลเซอร์ หรือว่าทำ CNC ก็ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถจิ้มที่ลิงก์ของสินค้าด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะสอบถามเข้ามาผ่านทางช่องทางการติดต่อต่อไปนี้ได้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นสินค้าอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ